ในช่วงโปรช็อปสัปดาห์นี้นะครับ เรายังอยู่กับโปรข้าวกล้อง กีรัตริยา ฟูเจริญสวัสดีค่ะข้าวกล้อง
สวัสดีค่ะค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์
ค่ะ
ไม้กอล์ฟซึ่งอยากเห็นมากว่าทำไมเราสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึงตีได้ สองร้อยหกสิบไกลขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ตัวเก่งของข้าวกล้องก่อน หัวไม้ใช้อะไรคะ
ใช้ Callaway ค่ะใช้ Callaway Rogue ค่ะ
อืม ว้าว
เก้าองศา
เก้าองศา
three Diamond ค่ะ
ก้านน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ก้าน Bacillus เอ่อห้าสิบ
ว้าว
X S ค่ะไม่ใช่ X S ค่ะ
เยี่ยม grip อะไร
Gift Iomic ค่ะ
สุดยอดมาก
ใช่ค่ะให้เข้ากับก้านเป็นสีน้ำเงิน
อ่า แล้วหัวไม้ตัวนี้ข้าวกล้องใช้มากี่ปีแล้วคะ ตอนอยู่ college ใช้ตัวนี้ไหม
อืม ไม่ใช่ค่ะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะใช่ค่ะเพิ่งเปลี่ยนเซตใหม่เลยค่ะสองเดือนที่แล้วค่ะ
โอ้ เพราะว่าพอเราไปทัวร์มันยากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะก็อัปเดตอัปเดตตามวิวัวิวัฒนาการด้วยค่ะแล้วก็เอ่อเหมือนแข็งแรงขึ้นนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยค่ะพอไป
อุปกรณ์ อืม
fitting ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลย แล้วปกติแล้วข้าวกล้องจะใช้หัวไม้แฟร์เวย์เหล็ก fix กับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งไหมหรือว่าแล้วแต่แล้วแต่ว่าอุปกรณ์อันนั้นกับระยะอันนี้เราชอบแบรนด์นั้นแบรนด์นี้
เอ่อ ค่ะตอนนี้ไม่มีไม่มีแบรนด์เพราะใช้หลายแบรนด์ค่ะในถุงกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าก็ดูตามว่าอันไหนเข้ากับเราอะไรไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
แล้ว โอเค อันนี้สำคัญครับอ่าทีนี้ Callaway Rogue ตัวนี้ทำไมข้าวกล้องถึงใช้หัวไม้ตัวนี้
<laughs> ค่ะ รู้สึกว่าไป fitting มาเราก็ชอบแบบรู้สึกว่ามองแล้วก็มันใช่อะค่ะมันมองว่ามันมันน่าจะตีดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมาตีก็มันเข้ากับวงเราเข้ากับแบบ fly ball เราอะไรเงี้ยค่ะใช่
เยี่ยมเลย
ค่ะ
club head speed ตอนนี้ข้าวกล้องเท่าไหร่นะ
ประมาณเก้าห้าเก้าสิบหกประมาณนี้ค่ะ
Carry
สองห้าห้าสองห้าสิบแล้วก็วิ่งสักแบบห้าหลาสิบหลา
โอ้ สุดยอดมาก โอเค อันนั้นเป็น driver
ค่ะ
แฟร์เวย์ใช้ของอะไรคะ
เหมือนกันค่ะก็คือจะเป็นแฟร์เวย์กับเอ่อไฮบริดก็จะใช้เป็น
ครับ
Callaway Rogue เหมือนกันค่ะเปลี่ยนทั้งเซตพร้อมกันใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหัวไม้สามค่ะก็จะสิบห้าองศาใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ grip Iomega เหมือนเดิมค่ะ
ว้าว เยี่ยมมาก ระยะตัวนี้ตีเท่าไหร่
สีฟ้า ตัวนี้ตีสองสามค่ะก็วิ่งแบบนิดนึงเป็นสองสองสามห้าวันนี้ค่ะใช่
นิดหนึ่ง อืม แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรคะอืม
เป็นไฮบริดค่ะก็จะเป็นยู
ไฮบริด
สาม ค่ะ
อืม
ที่จริงก็จะมี ยู สาม สี่ ห้า หมดเลยค่ะแต่ว่าที่ติดถุงตอนนี้เพราะว่าด้วย game plan การเล่นตอนนี้ก็จะเป็น ยู สาม ที่ที่น้องได้เข้ามาอยู่ในถุงตอนช่วงนี้ค่ะใช่
อืมไฮบริดตีระยะเท่าไหร่
อ่า ยู สาม ประมาณร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้
ร้อยเก้าสิบถึงถึงสองร้อยได้แล้วแต่ช่วงแบบจับ grip ยังไงลงมุมไหนแล้วเราก็แต่งช็อตได้ค่ะ
เยี่ยมมาก ทีนี้อุปกรณ์ในสต็อกของข้าวกล้องอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสนามที่ไปเล่นไหม หรือว่าข้าวกล้องจะใช้ สิบสี่ ชิ้นแบบนี้กับทุกสนามเลย
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะแล้วแต่แล้วแต่สนามที่ไปเล่นค่ะว่ายังไงก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าสนามนี้ อ่าแฟร์เวย์ไม่ได้สมบูรณ์มากนักอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูจะพกเหล็กสี่ในถุงถ้าถ้าเห็นใช่ไหมคะแต่ว่า
นั่นน่ะสิ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นสนามที่สสภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เราอาจจะตีเหล็กได้ไม่เคลียร์มาก การที่เอามาใช้อยู่ก็อาจจะแบบเล่นได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ แต่ก็ต้องดูลมด้วยว่าลมมีไหมแรงไหมสนามเป็นแบบ
อืม
links course หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ adapt ไปตามสนามอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ เมื่อกี้ข้าวกล้องพูดถึงเหล็กสี่ลองโชว์สิคะ เหล็กใช้ของอะไรคะ
ค่ะเหล็กใช้ Miura ค่ะ
โทษค่ะ
แต่ว่าที่เอ่ออาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่เพราะว่าหนูใช้เป็น
ว้าว ครับ
combo ค่ะก็คือ
อืม
ตัวเหล็กสั้นเนี่ย pitching เก้าสิบแปด จะเป็น blade ค่ะ <laughs> แล้วก็
ว้าว
อันนี้เป็นแบบนี้ค่ะใช่เป็น Masterwork ค่ะ
เยี่ยมซึ่งเราก็จะเห็นผู้เล่นสุภาพสตรีไม่มากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้เหล็กสี่
ค่ะ
ทำไมข้าวกล้องถึงใช้เหล็กสี่ทำไมไม่เป็นไฮบริดแทน คิดว่า feeling เรา
หนูชอบตีเหล็กด้วยค่ะหนูรู้สึกว่าเหล็กมันควบคุมได้ง่ายกว่า
อืม
ส่วนตัวนะคะอาจจะผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ
<laughs> แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามั่นใจแบบนี้ก็เลยเล่นแบบนี้ใช่ค่ะแล้วก็เหล็กของมิวราเขาตีตีง่ายค่ะตีดีตีง่ายเหล็กสี่ก็ไม่รู้สึกว่าต่างกับเหล็กห้าหรือว่าต้องแบบพยายามมากพิเศษถึงจะตีได้ดีก็ก็ตีปกติก็ดีค่ะ
อืม เยี่ยมอ่า
น้องทำงานได้ค่อนข้างดี
ค่ะ เรามีหัวไม้ แฟร์เวย์
ค่ะ
ไฮบริด
ค่ะ
เหล็กสี่
ใช่ค่ะ
ถึง pitching
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เวจล่ะ ระบบเวจ
เวท ตอนนี้
ข้าวกล้องใช้องศาอะไรบ้าง
ใช้เดี๋ยวดึงออกมาเลยเนาะค่ะ
แล้วก็โทษนะแล้วก็ของอะไรด้วย
ค่ะใช้เป็นเอ่อสิบสี่ค่ะเป็น อาร์ เอ็ม โฟร์ ค่ะก็เอ่อใช้หกสิบ ห้าสิบหกแล้วก็ห้าสิบค่ะ
อืม
ใช่ใช้สาม weight ค่ะ
สามเวจ
ใช่ค่ะ
ระยะ อ่า เริ่มจาก ห้าสิบ ก่อน ห้าสิบ
โอ้
ข้าวกล้องตีระยะเท่าไหร่
อ่า
หาสิบ
ที่จ้ริง สาม weight เนี่ยตีระยะแบบเล่นแต่งช็อตได้หมดเลยอะค่ะแต่ว่าถ้าแบบที่มั่นใจแล้วกันนะคะก็จะเป็นห้าสิบจะเล่นเก้าสิบกับร้อยแล้วก็ห้าสิบหกจะเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็หกสิบจะเป็นห้าสิบ หกสิบค่ะแต่ก็สามารถแบบ
อืม
adapt ได้ตามแบบหญ้าด้วยลมด้วยหรือว่ากรีนตำแหน่งธงอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม เยี่ยมมากเลย คำถามต่อ เหล็กเหล่านี้พอข้าวกล้องไปอยู่ที่อเมริกาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามีสำรองไหม
ชุดสำรองเหรอคะมีค่ะหนูจะถ้าเดินทางข้ามประเทศอย่างเงี้ยแบบกลับไทยไปอเมริกาอย่างเงี้ยก็คือจะจะมีสองชุดที่
ใช่
travel ด้วยกันค่ะแต่ถ้าอยู่ในอเมริกาอย่างเดียวก็จะเป็นชุดเดียวค่ะ
อืม ทีนี้อุปกรณ์สำคัญที่สุดอันหนึ่งละ ตัวปิดเกม
ค่ะ ค่ะ
พัตเตอร์
พัตเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พัตเตอร์ตอนนี้ก็คือหนูใช้พัตเตอร์หนูมีพัตเป็นคนมีพัตเตอร์ไม่เยอะอะค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้กำลังอินกับตัวนี้มากๆค่ะก็จะเป็น
ว้าว
พี เอ็กซ์ จี Blackjack นะคะใช้เป็น Center Shaft ค่ะ
อืม
ใช่ก็แล้วก็เป็นก้านแบบที่ไป fitting มาด้วย
ว้าว
ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าชอบตอนในช่วงนี้แบบพัตดีในช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เยี่ยมมากเลยคุณสมบัติอย่างของก้านเอย
ใช่ค่ะ
หรือว่าของ
ค่ะ
ลักษณะของพัตเตอร์ center shaft ที่ข้าวกล้องใช้เนี่ย
ค่ะ
เราลองให้ detail มากขึ้นนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเลือก shaft แบบนี้หรือ center shaft ข้าวกล้อง
ค่ะ
มันดีกับข้าวกล้องยังไง
คือหนูพัตหลาย shaft มาแล้วพอไป fitting การพัต stroke แบบหนูแบบอาจจะ in หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำเป็น center shaft ก็จะเข้ามากกว่าพอเราไปเล่นก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์แบบการเล่นของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก้านก็จะเป็นแบบ um, stability ก็คือจะเหมือนแบบให้มันเหมือน
อืม
stable มากขึ้นอะค่ะใช่ก็รู้สึกว่าดีค่ะช่วงนี้ก็ชอบอินกับตัวนี้ค่ะ
ปกติ สิบแปด หลุมข้าวกล้องพัดเฉลี่ยอยู่กี่ stroke คะ
ค่ะ average พัตหนูน่าจะประมาณ ยี่สิบเก้าค่ะ
โอ้
ถือว่ายังไม่ได้ต่ำมาก แต่ก็ก็รู้สึกว่าใช่ก็ average ก็ยังโอเคยังพอไหวอยู่แต่ก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ average นะ average นะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ
ในถุง สิบสี่ ชิ้นของข้าวกล้องชอบตัวใดมากที่สุด
พูดยากเลยค่ะ
อืม
คือจริงๆหนูชอบทุกไม้ของหนูเลยนะ
ทุกไม้
เพราะว่าเราก็ไม่ไม่น่าจะมีลูกรักได้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะน้อยใจกัน
ใช่
<laughs> แต่ว่า
ใช่
แต่ถ้ามั่นใจจริงๆก็น่าจะเป็น driver ค่ะ เพราะว่าหนูแบบชอบตี driver <laughs> ใช่ส่วนตัวชอบตี driver แล้วก็รู้สึกว่าทำได้ดีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้ว จากฟังข้าวกล้องเขาก็เป็นคนแข็งแรงนะ
ค่ะ
ปกติ work out ร่างกายมะ
ค่ะ workout ค่ะ
ออกแบบเอ้ยออกออกออกกำลังเรื่อยๆ
ค่ะก็ถ้าอยู่ที่ไทยก็จะ workout กับพี่ เอ็ม เจ ค่ะก็จะเป็นคนเดียวกับน้องจีนนะคะ
อืม อืม
ใช่ก็ดูแลกันมาเป็นสิบปีแล้ว <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ที่อเมริกาก็จะมีโค้ชที่นู่นแล้วก็เล่นเองค่ะแต่ถ้าเล่นเองต่อฟิตเนสต่ออาทิตย์จะไปหาพี่ เอ็ม เจ ประมาณหนึ่งถึงสองครั้งค่ะแล้วก็เล่นเองอีกหนึ่งสองครั้งก็ประมาณสี่ครั้งต่อต่ออาทิตย์ค่ะ
โอเคทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญลูกกอล์ฟ
ใช่ ค่ะลูกกอล์ฟตอนนี้แล้วก็ที่ใช้มาตลอดก็คือเอ่อก็จะเป็น Titleist ค่ะ
อ่า Titleist
Titleist Pro วี วัน ค่ะเป็นสีดำใช่ค่ะก็ใช้มาตลอดแล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยน
สีดำ
<laughs> ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะก็ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ของโปรข้าวกล้องนะครับน้องข้าวกล้องของเรากีรัตริยา
ค่ะ ค่ะ
ฟูเจริญซึ่งเราก็จะส่งกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
นะคะให้อุปกรณ์ทั้ง สิบสี่ ชิ้นของน้องข้าวกล้องเนี่ยสามารถทำให้น้องข้าวกล้องเข้าไปอยู่ใน ยู เอส แอล พี จี เอ ได้
โอ้
อีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนนักกอล์ฟชาวไทยต่อๆไป
สาธุค่ะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะทำดีที่สุด
ค่ะ นะครับและนี่คือทั้งหมดในช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับ